สวัสดีครับพบช่อง Thungpui Channel ชีวิตอยู่เฉยไม่เป็นอย่างที่เห็นถ่ายเล่นไปเรื่อย วันนี้นะครับเรามา นี่ครับ พ่อแม่พันธุ์เยอะครับ อยากขายอยากขายครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ พ่อแม่พันธุ์ด้วงนะครับ ด้วงสาคูด้วงมะพร้าวนะครับ นะครับ ทางเรามีพ่อแม่พันธุ์เยอะมากเลยนะครับ นี่ครับ รถนี้มาออกมาเป็นพันตัวเลยนะครับ สำหรับท่านใดสนใจ ติดต่อทางเบอร์โทร ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง หรือจะ add ไลน์ที่ พี เจ หนึ่ง หนึ่ง เจ โอ นะครับ นะครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อโจ้นะครับ
โจนะคะ
นะครับ ใครสนใจมีปัญหาสอบถามได้นะครับเรื่องการเลี้ยงด้วง ทางเราเลี้ยงหลายรูปแบบนะครับ ประสบการณ์จริงเลย
อันนี้คือจัดส่งให้ทั่วประเทศหรือเปล่าคะ
จะส่งให้ทั่วประเทศครับ
อืม แล้วก็ถ้า
ตั้งแต่ห้าสิบคู่ขึ้นไปนะครับ เราจะมีแถมให้
แต่ถ้าใครอยากเลี้ยงแบบอาจจะไม่เยอะก็ขั้นต่ำก็สิบคู่ขึ้นไปก็ได้นะคะ
ขั้นต่ำก็สิบคู่นะครับ ครับ สนใจทักมาได้นะครับ นี่ครับ
หรือว่าจะเป็นเพจนะคะ เพจ
เพจ
Thungpui Channel T H U N G P U I นะคะ C H A N N E L นะคะ หรือว่าจะเป็นเพจ พี เจ การช่างก็พิมพ์ พี เจ แล้วก็การช่างได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากติดตามก็ไปที่ช่อง Thungpui Channel นะคะ ก็เป็นภาษาอังกฤษนะคะ T H U N G P U I C H A N N E L นะคะ ติดต่อได้หลายช่องทางนะคะ
ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ Thungpui Channel ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เราจะส่งนะคะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ออกจากฝักสดๆนะคะ ตัวที่แข็งแรงนะคะ เราจะจัดส่งให้ลูกค้าที่ยังไม่เคยผ่านการใช้งานนะคะ อุดหนุนกันได้นะคะ